ชาวบ้านคำนางรวย อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี รวมกลุ่มสานตะกร้าพลาสติกขายสร้างรายได้เสริมในครอบครัว นางจิตราวิชาภูล ชาวบ้านคำนางรวย หมู่สิบ ตำบลคำน้ำแซบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีเล่าว่า ได้มีการรวมกลุ่มกันทำมาหลายปีแล้ว โดยจะใช้เวลาว่างจากงานประจำสานตะกร้าพลาสติกขาย โดยเน้นความคงทนสวยงามอายุการใช้งานนานหลายปี จนปัจจุบันกลายเป็นที่รู้จักของกลุ่มลูกค้าอย่างแพร่หลาย ทำให้มีรายได้เสริมสามารถเลี้ยงครอบครัวได้เป็นอย่างดีนางจิตราบอกด้วยว่าบางครั้งสมาชิกในกลุ่มก็จะมานั่งสานตะกร้ารวมกัน เป็นการพบปะพูดคุยกับเพื่อนสมาชิกในกลุ่ม ทั้งนี้ในการสานตะกร้าพลาสติกนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ยากเกินความพยายามของชาวบ้านที่นี่ โดยเริ่มแรกยังมีลูกค้ารู้จักงานสานของชาวบ้านคำนางรวยไม่มากนัก แต่ระยะเวลาผ่านไปมีลูกค้าให้ความสนใจเพิ่มขึ้น ประกอบกับทางกลุ่มมีการออกร้านตามสถานที่ต่างๆ ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดขึ้น จึงทำให้ลูกค้ารู้จักเพิ่มมากขึ้นสำหรับพลาสติกที่นำมาสานตะกร้าทางกลุ่มนำมาสานตะกร้ามีหลากหลายสีสัน และหลังจากมีรายได้ทุกคนก็นำเงินมาหมุนเวียนต่อยอด ในการสานตะกร้าเป็นแบบอย่าง ในการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ อีกทั้งอย่างได้ความรู้ในงานฝีมือ จนสามารถนำไปเผยแพร่ให้กับคนในชุมชนตนเอง และชุมชนใกล้เคียง ทำให้คนในชุมชนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
เฮ็ดมาก็ขายไปนำ เฮ็ดแล้วก็ขาย หมดแหน่ก็เอามาเฮ็ด ซื้อมาก็เฮ็ดแล้วก็บางทีก็จะมีเพิ่นจะให้ไปสอนตามหมู่บ้านต่างต่างนำนะค่ะ ก็เราก็เอาผลิตภัณฑ์เราไปขายนำ ไปโชว์นำก็ได้ขาย ขายซิ้นเราก็ได้ขาย ขายตะกร้าเราก็ได้ขาย แต่ว่าบางหมู่บ้านเขาจะซื้อเป็นตะกร้า บางหมู่บ้านก็ซื้อเป็นตะกร้าใส่ผ้า จะมีหลายรูปแบบค่ะ ม่วนที่เฮ็ดม่วนนี้ หลายรูปแบบ
มีแบบใดแหน่คะ ยกตัวอย่างให้
มีแบบกับตะกร้าใส่ผ้าจะเรา เราไปซักน่ะค่ะ แล้วก็ตะกร้าตลาด กระเป๋าแหน่ แล้วก็ไอ้เป็นพวกกล่องใส่ไอ้เงินเหรียญเงินหยัง พวกใส่เครื่องสำอาง พวกใส่ไอ้เป็นแบบไอ้ ไอ้ของชำร่วยต่างต่างล่ะ เป็นแบบแม่ลูกค่ะ ก็เฮ็ดขึ้นก็ได้ขายค่ะ เฮ็ด
ขายดีบ่คะ
ค่ะ ดีค่ะ ขายดี ก็ขายดีอยู่ ช่วงใหม่ใหม่เราก็หาเลาะ อั่น นำงานนำหยังเพิ่นสิมี โอท็อป ทางการทางหลวงเพิ่นสิมี โอท็อป ให้ขาย เขาให้ไปขายตลาดบ่อนหั้นบ่อนนี้เราไปนำเพิ่น มีตั้งแต่ยี่สิบห้าบาทขึ้นไป ฮอดสามร้อย คือเป็นแบบถ้าเป็นแบบ เป็นมีมีละอ้อลากล้อหยังก็ประมาณพันประมาณเจ็ดร้อยแปดร้อยแล้วแต่ แล้วแต่ทรงมันทรงมันกันยากกันง่าย ช่วงสงกรานต์ช่วงปีใหม่ เพิ่นจะสั่ง คันเอาไปขายกรุงเทพก็มีพวกม่วนนั่น ไปขายอยู่กรุงเทพ
ขายต่างจังหวัด
แม่นสั่งขายหลายขายหลายอีหลีนั่นคือพวก ใส่กระป๋องน้ำ
การสานตะกร้าพลาสติกของบ้านคำนางรวยมีหลายรูปแบบหลากหลายดีไซน์ตามความต้องการ ซึ่งผลิตภัณฑ์มีคุณภาพสวยงามและทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้า ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หก เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ และ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด
อัน พี่ก้อยเอาเครื่องโล